หลังใช้พลังงานเยอะๆ ร่างกายต้องการฟื้นฟู Proti Plus Choco Shake Whey Protein Isolate คุณภาพพรีเมียม ช่วยเพิ่มพลังงานและ performance ให้กับโอบเอื้อ หรือให้กับน้องๆ นักกีฬาเยาวชนที่เลือกทาน หรือทานอาหารยากไม่ครบหมู่ ตัวเล็กโตไม่ทันเพื่อน Proti Plus ช่วยเสริมการเจริญเติบโตและฟื้นฟูร่างกายได้ค่ะ แม่มั่นใจ Proti Plus Choco Shake Whey Protein Isolate เพราะเขาดูดซึมง่าย ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที เพิ่มพลังงานขณะซ้อมและแข่งได้ไว ยืดความอึดและทนทาน ดึง performance ออกมาได้สุด จบเกมหรือการซ้อม ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ลดอาการบาดเจ็บ และกำจัดความเหนื่อยล้าได้เห็นผล ไม่มีสารหรือส่วนประกอบไม่เหมาะสำหรับเด็ก ไม่มีนมผง whey concentrate หรือสารอื่น ๆ ที่ให้ค่าแทนโปรตีนที่เวย์โปรตีน ดังนั้น Proti Plus จึงเป็นเครื่องดื่มคู่ใจน้อง ๆรสช็อกโกแลตเขามี 2 สูตรนะคะ สูตรแรกคือสูตรเวย์สำหรับน้อง ๆ ที่ไม่แพ้นมวัว 1 ซองให้โปรตีนถึง 12 กรัม สูตรที่ 2 เป็นสูตร plant-based สำหรับน้อง ๆ ที่แพ้นมวัวค่ะ เขาทำมาจากถั่วพืช superfood ซึ่ง 1 ซองให้โปรตีนถึง 13 กรัมเลย เหมาะสำหรับน้อง ๆ 4 ขวบขึ้นไป 1 กล่องมี 10 ซองนะคะ อร่อยปลอดภัยและได้ประโยชน์แน่ ๆ คุ้มเลยค่ะ เพิ่มพลังให้กับทุกวันของคุณ ลองเลย แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมโอบเอื้อถึงชอบ อย่าลืมลอง Proti Plus กันนะคะ
อร่อยเวอร์